สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ WinWish Channel อีกครั้งนะครับ ใน EP นี้นะฮะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะฮะผมก็มาเจอกับเรือยอชนะฮะใน rocitizens นะครับ ใน EP นี้นะฮะเขาก็จะมีในเรื่องของMega Yacht นะฮะหรือว่ายักษ์ แล้วก็จะมีในของตกแต่งแล้วก็จะมีของมีเอฟเฟกต์แล้วก็มีอัปเดตเป็น customize ต่างๆ ส่วน quest นะฮะ ก็จะมีของคุณป้าแคทตี้นะที่พี่แกก็พอดีว่าผมทำไปแล้วนะฮะ ก็คือว่ามันจะให้กับคุณป้านะฮะในการที่ช่วยเอาหลักฐานไปส่งที่สถานีตำรวจนะฮะเพราะว่าป้าแกถูก scam มานะฮะ และใน EP นี้ผมจะพาทุกท่านไปเปิดตัวกับเรือยอชนะฮะ โอเค สวัสดีครับน้องผมพามาทางนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน
A few moments later.
นะคาดว่าจะอยู่ โอเค เฮ้ยจอดไม่สวยเลย นี่ คนมาจอดได้ละ ไปหา Fisher's Boat Shop กันเถอะ นี่เหรอไหนเรือยอชของเขากัน นี่พี่โจนาธาน พี่มีขายเรือยอชหรือเปล่า วะ เอาใหม่ แป๊บ กดผิดครับทุกคน เอ๋ผมต้องไปซื้อที่ไหนเอ่ย แปลกๆ เมื่อกี้เขาขึ้นเรือแค่3ลำ แสดงว่า น่าอยู่ด้านล่างฮะ
Eventually.
เว้ย ขออนุญาตจอดรถตรงนี้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่โดโนวานนะฮะ โหมี Five Bed T Bus นะฮะ นี่ สวัสดีโดโนวาน โดโนแวน โดโนแวนก็ได้ Looking for a ride that will make waves, then look no further. Show me your selection. โอเค นี่ฮะ Mega Yacht 650,000 ดอลลาร์ โอ้ my god โอ้ เป็นราคา อ๋อ มาตั้งอยู่ตรงนี้เหรอ เขาจะมีให้ทาสีด้วย เราเป็นสีอะไรดี เราเป็นสีดั้งเดิมไหม สีนี้ผมว่าก็สวยนะ มี bedroom ด้วย bedroom โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ว้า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 โอเค เขาก็ย้ายผมมานี่ แล้วผมต้องไปทำอย่างไร นี่ มาละ เย้ ไปเถอะ <laughs> แล้วก็จะไปยังไงเนี่ย <laughs> Oh my gosh คือผมต้องวาร์ปมาอย่างนี้เลยเหรอ ดูก่อนได้ไหมดูก่อน ทัวร์ทัวร์ทัวร์บรรยากาศตอนกลางคืนนะฮะ กับเรือยอชสุดหรูตั้งแต่ชั้นดาดฟ้าเลยทุกคน ชั้นดาดฟ้า นี่ นะฮะ อันนี้เราเดินลงมาชั้นล่าง อันนี้เป็นห้องคนขับใช่ไหม แล้วก็เป็นชมวิวเล็กน้อยนะฮะ อันนี้เป็นวิวตอนกลางคืน อาจจะไม่สวย ด้านล่างก็ชมวิวได้อีกทุกคน อันนี้เป็น second floor อ๋อ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะ อันนี้ก็สีขาวว่างๆ เอ๊ะ ผมทำเป็นธีมเขียวให้หมดเลยดีกว่า แล้วก็ ถัดไปเป็นด้านหน้าเรือ โอเค แล้วก็ลงไปอีกนะฮะ ตรงนี้มันเป็นอ่างสกุชจากุชี่นะทุกคน ยังไงไม่รู้เลยประมาณนั้น เขาน่าจะให้เป็นอ่างชมวิว <laughs> open ได้ด้วยเหรอ open อะไรกัน open ประตูด้านล่างสิ โอ้โห โอเค นี่ get card อ่ะฮะ โอเค นี่ชั้นหนึ่งใช่ไหมอ๋อ อันนี้จะเป็น bedroom ทุกคน นี่ไง bedroom ที่เราตกแต่งทาสีไป เฮ้ยแต่ bedroom นี้มันมี อ๋อ มีห้องแยกตรงนี้ด้วย นี่สีแดง ก็แยกเป็นอีกห้องหนึ่ง โอเค โอเค อันนี้ห้องม่วงใช่ไหมไว้ ห้องสีม่วงทุกคน นี่ห้องสีฟ้าอ่อน ห้องสีออกน้ำเงิน โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรือ โดยรวมไม่มีส่วนไหนที่ผิดพลาด แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าน่าจะไป ตัดไปตอนที่ผมไปตกแต่งเรือนะฮะ อาจจะมาตกแต่งเรืออีกทีหนึ่ง อีกคลิปหนึ่ง แล้วกัน เดี๋ยวเราลองมาขับดูว่าเรือเรา แรงขนาดไหน ก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่เร็วมาก เหมือนเรือ <laughs> เหมือนเรือยอชชมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน <laughs> ชมแม่น้ำไนล์นะไปอียิปต์ นี่ ผมไปดูเรือลำอื่นดีกว่าว่า เขามีการตกแต่งอะไร ไปดูกัน ผมจะพาทุกท่านไปดูเรือลำนั้นกัน โอ้พอมันจะเลี้ยวไปนี่ มันเลี้ยวยากพอสมควร สมกับเป็นเรือใหญ่ทุกคน <laughs> มันไปปล้นเรือเขาอะ <laughs> ชวบ <laughs> โอเคเราจะมาปล้นเรือ อ๋อ มีปิดไม่ให้เข้า เฮ้ยแต่เขาทำสวยอยู่นะทุกคน มีตกแต่งแสงไฟ โอ้ อันนี้เขามีห้องคนขับเขาทำเป็น ส่วนอื่นๆด้วย นี่ด้านบน ว้าว สวยอยู่ นี่ ประมาณนั้น เรือเราไม่มีอะไรเลยเพื่อน <laughs> เย้ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคน เขาจะบอกว่าอะไร Hi How do you change the color?
อ้าว มีคนเอาห่วงยางโดดลงมาแล้ว อับดุล สวัสดีอับดุล
Hey, how to get boat, bro?
The Black Yes โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็มีประมาณนี้สำหรับการซื้อเรือใหม่แล้วก็ทักทายกับผู้คน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ